สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ชอบหน้าตาชั่งครับช่องเจ็ดสีนั่นครับกำลังเดินไปครับคนสุดท้ายครับทางด้านปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์หรือว่าสจเล็กเมืองนนท์ครับก็ตอนนี้เวลาประมาณสักเจ็ดโมงยี่สิบสามนาทีนะครับก็ถือว่าน่าจะผ่านนะครับพ้นเรียบร้อยหมดแล้วแหละนะครับวันนี้มาดูกันนะครับว่าชอบหน้าตาชั่งเนี่ยนะครับว่าผมชอบใครอะไรยังไงกันบ้างนะครับเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูกันนะครับยังไงฝากทุกท่านนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทางช่อง Gu แชมป์ ไม่ใช่บ๊วยด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับมวยไทยเจ็ดสีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของคู่มวย ก็ค่อนข้างที่จะพอสมควรเพราะว่ามาปรับเปลี่ยนหน้าตาชั่งเนี่ยนะครับคู่หนึ่งเต็มๆเลยนะครับนั่นก็คือเดิมทีเดียวเนี่ยมวยรอบปูนเสือนะครับสาย บี เนี่ยนะครับก็จะเป็นต้นเพชรในแพทย์วีรชนเจอกับทางด้านเจ้าเวนอมหรือว่าประตักมงคลลักกี้บันเทิงนะครับประตักมงคลเนี่ยถอนไปนะครับเนื่องจากป่วยนะครับถอนไปก็พร้อมกับถอนไปพร้อมกับไอ้เจ้ามังกรทองแหละนะครับก็เลยคู่ที่เป็นคู่ที่ห้าอย่างอุ้ยเสือป้อโรงเรียนกีฬาลำปางกับทางด้านฤทธิชัยโปรมาไทยหัวหินเนี่ยคู่นี้นะครับก็เลยมีการจับฉลากในช่วงเช้านะครับหาหนึ่งตัวแทนที่จะไปเจอกับต้นเพชรนายแพทย์วีราชนนะครับสรุปแล้วคนที่จับฉลากได้เป็นทางด้านเจ้าฤทธิชัยโปรมาไทยหัวหินนะครับจับฉลากได้ผ่านนะครับแล้วก็ไปชั่งเรียบร้อยผ่านเรียบร้อยนะครับแต่กลายกลับกลายเป็นว่ามีการปรับเปลี่ยนอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าทางด้านต้นเพชรนายแพทย์วีรชนเนี่ยไม่สามารถทำน้ำหนักเท่าพิกัดได้นะครับไม่สามารถทำน้ำหนักเท่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ในมวยรอบปูนเสือได้ก็เลยดันเอาทางด้านอุ้ยเสือป้องในกีฬาลำปางขึ้นมานะครับก็เอาเป็นว่าเดินดันตัวสำรองขึ้นมาชกนะครับเป็นคู่แรกทั้งคู่นะครับนั่นก็คืออุ้ยเสือป้องในกีฬาลำปางเจอกับฤทธิชัยโปรมาไทยหัวหินนะครับไปดูกันดีกว่าว่าคู่นี้อย่างไรนะครับก็ทางด้านอุ้ยเสือป้อนะครับก็ชั่งน้ำหนักผ่านนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ดูสีหน้าสีตาเรื่องของของอากับอาการนะครับไม่ได้พอดีไม่ได้สัมภาษณ์นะนะครับดูสังเกตน้องเขาตอนชั่งดูชั่งเสร็จแล้วเนี่ยก็ตาอาจจะโหลๆนิดนึงนะครับก็ดูว่าลดเยอะนะครับแต่ก็ลดได้ไม่ได้มีปัญหาลดผ่านเป็นคนแรกๆด้วยนะครับแต่คือหมายถึงว่าน่าจะทำน้ำหนักมาเยอะเหมือนกันนะครับส่วนทางนั้นฤทธิชัยโปรไทยโยหินนะครับโอ้โหเจ้าหมอนี่มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับก็อายุ ยี่สิบ ปีนะครับเชียงใหม่แต่มาอยู่ที่ประจวบนะครับมาซ้อมที่เนี่ยประจวบนี่แหละนะครับที่โปรไทยหัวหินนี่แหละนะครับก็ถือว่าเป็นนักชกที่ผมมองว่า เป็นนักชกที่กระดูกการผ่านมวยดีเลยนะครับชื่อชั้นดีนะครับเจอระดับเพชรดำชัยเจออะไรมาแล้วนะครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงนะครับแล้วก็ถือว่า ชื่อมองว่าจะดูดีกว่าแล้วก็ชอบด้วยนะครับผมชอบไปที่ไอ้เจ้าฤทธิชัยโปรมวยไทยหัวหินสำหรับคู่แรกนี้นะครับส่วนคู่ที่สองครับเป็นคู่ของทางด้านในเจ้าเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับนี่น่าจะชั่งผ่านเป็นคนแรกๆเลยนะครับเจอกับสิงห์ฉลามสพงษ์อมรนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในมวยรอบปูนเสือนะครับสาย บี ครั้งที่ยี่สิบสองสาย บี นะครับคู่นี้เป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับเจอกันเพชรเอกนะครับเขาว่าเป็นมวยซุ่มนะนะครับชกที่ช่องเจ็ดเนี่ยหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่เดิมทีเดียวเนี่ยไม่ได้ใช้ชื่อเพชรเอกใต้เพชรบุรีนะสมัยที่ชกช่องเจ็ดคู่ห้าคู่หกนะครับแต่พอมาครั้งนี้เปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็ได้สีเสื้อใหม่ใต้เพชรบุรีเนี่ยถือว่าเป็น สีเสื้อที่ช่วงหลังนี่กำลังมาแรงมากๆนะครับเจอกับสิงห์ฉลามนะครับก็คนละอย่างวัดกันคนละคนละคนละเขาเรียกว่าอะไรคนละทรงกันเลยเพชรเอกมวยจังหวะฝีมือส่วนนั่นสิงห์ฉลามเนี่ยมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ดูจากการให้สัมภาษณ์ของสิงห์ฉลามนะอาจจะไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับก็เลยจัดไปที่เพชรเอกใต้เพชรบุรีนะครับอันนี้ก็ยังยืนยันว่าชอบมาตั้งแต่ตอนประกบแล้วนะครับตั้งแต่มีการจับฉลากประกบแล้วเพชรเอกเนี่ยชอบมาแล้วแล้วพอมาดูหน้าตาชั่งอีกก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับส่วนคู่รองของรายการครับเป็นคู่ต้องบอกว่าสดบทเก่านะครับปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์ครับหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์ซึ่งเพิ่งจะผ่านนะครับเมื่อสักครู่นี้เองเป็นคนสุดท้ายนะครับลดทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ ปอนด์นะครับลดได้แล้วนะครับลดมาแล้วก็ติดอยู่จุดสองแล้วก็เป็นลดอีกหนึ่งทีนะครับก็นี่คือในรายของทางด้านเจ้าปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับส่วนเพชรเนี่ยนะครับไม่ได้มาสอบนะครับคือน้องเขารู้ตัวว่า ลดอยู่แล้วก็ไปวิ่งลดเลยวิ่งรอบใหญ่เลยนะครับออกวิภาวดีเลยวิ่งรอบใหญ่แล้วก็เหงื่อออกเยอะมากนะครับหลังจากที่ไปตรวจนะครับตรวจร่างกายกับทางแพทย์กลับมาชั่งทีเดียวผ่านเลยนะครับนี่คือทางด้านเพชรอภิมลศรีนะครับก็ถือว่าเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงนะครับโอ้โหต่อยระดับคู่เอกนะครับสำหรับเพชรเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะครับแต่ปัญหาก็คือน้องมันหยุดไปนานมันหายไปนานตรงนี้แหละผมมองว่าน่าจะมีเรื่องของเวลาชกแล้วอาจจะอืดไปไหมนะครับเพราะว่ามาชกกลางวันด้วยนะครับบางทีอาจจะมีปัญหานะครับผิดกับทางด้านปานเพชรที่ได้เคลื่อนไหวร่างกายแล้วนะครับได้เคลื่อนไหวร่างกายที่ช่องเจ็ดสีแล้วไฟต์หนึ่งแล้วด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไฟต์นี้ไปเก็บตัวอยู่ที่ภาคใต้นะครับเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับก็ถือว่าเป็นค่ายมวยเก่าแก่เลยนะครับอ่ะคู่นี้ผมชอบความยาวความใหญ่ของทางด้านในเจ้าปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์แล้วกันครับน่าจะผ่านได้นะครับมาถึงคู่เอกนำรายการนะครับนี่ก็มีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับอย่างที่หลายคนคงทราบแล้วนะครับเจ้าเสือใหญ่สเดชพันธ์นะครับมาชกแทนทางด้านเจ้ามังกรทองศิรินายกทวิตพงศ์โคจรมาเจอกับแลมบองสอเทรพัฒน์นะครับซึ่งทางด้านในเจ้าเจ้าเสือใหญ่เนี่ยนะครับก็มีโปรแกรมอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับมีโปรแกรมอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าแต่เจ้าตัวเนี่ยก็ซ้อมอยู่ตลอดแหละนะครับแค่ว่าไม่ได้เร่งไม่ได้เข้มเหมือนมวยที่เอ่อเหมือนตัวเองที่ในช่วงที่ตัวเองกำลังจะมีรายการนะครับคือสองสัปดาห์นี้มันเป็นช่วงที่กำลังจะเร่งแล้วนะครับแต่ก็อ่ะโอเคเปลี่ยนจากการเร่งเป็นการลดน้ำหนักรู้ตัววันศุกร์นะครับรู้ตัววันศุกร์นะครับก็เป็นลดน้ำหนักแทนแล้วก็ลดน้ำหนักผ่านชกในพิกัดปล่อยๆหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับก็ถือว่าลด พอสมควรแหละแต่ลดไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับส่วนทางด้านเจ้าแลมบองสอเทรพัฒน์เนี่ยโอ้แทบไม่ต้องลดเลยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยขึ้นไว้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ ไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่ค่ายลูกสวนนะครับบางหมัดเนี่ยนะครับมาดูแลต้องบอกว่ามาคุมหน้าตาชั่งด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็ผมสอบถามตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้วนะครับบางบอกว่าให้สั่งให้แลมบองกินข้าวแล้วนะครับไม่ต้องลดไม่ต้องอะไรนะครับแล้วก็ดูแล้วสบายๆนะครับรูปร่างไอ้เจ้าเจ้าเสือใหญ่อาจจะลอยกว่านิดหน่อยแหละนะครับแต่เทียบฟอร์มแล้วช่วงหลังเนี่ยเจ้าเสือใหญ่เนี่ยโอ้โหต่อยที่ช่องเจ็ดเนี่ย ไม่ชนะเลยนะครับไม่ชนะเลยนะครับชนะล่าสุดก็คือชนะไอ้เจ้าเอ่อเจ้าโดมมั้งนะครับตั้งแต่นู้นเลยอะนะครับนานมากนะครับส่วนทางด้านไอ้เจ้าแรมบองเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นช่องสามก็ ฟอร์มก็ไม่เอาเอาเหมือนกันเอาพูดกันตามตรงอะนะครับแต่พอมาช่องเจ็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักชกที่แฟนมวยชอบนะชื่นชอบนะสไตล์การชกของเขาเนี่ยนะครับแฟนมวยชื่นชอบนะครับอ่ะผมขอเลือก มวยที่อยู่ในรายการแล้วกันนะครับแล้วก็ปล่อยๆมาต่อยเนี่ยน่าจะสบายๆอย่างทางด้านเจ้าแลมบ้องสอเทรพัฒน์แล้วกันนะครับขอนอกใจไอ้เจ้าปิ้นเจ้าเสือใหญ่นิดหนึ่งนะคู่นี้รักพี่เสือได้น้องนะแต่ถ้าเกิดมันเตรียมตัวด้วยกันเนี่ยมาเจอกันเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเลือกยากแต่พอว่าคนนึงเป็นมวยแทนคนนึงเป็นมวยในรายการอ่ะทีเนี้ยก็เลยเลือกไปที่ทางด้านในเจ้าแลมบองที่เป็นมวยในรายการแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับสี่คู่นะครับให้ใครกันบ้างนะครับคู่แรกนะครับชอบมากๆนะครับทางด้านฤทธิชัยโปรมาไทยหัวหินนะครับเป็นที่เด็ดเต็มตีนผมเลยก็ว่าได้นะครับส่วนคู่ที่สองครับเพชรเอกใต้เพชรบุรีอันนี้อันนี้ก็ชอบเช่นเดียวกันนะครับและก็คู่ที่สามครับซื้อความใหญ่ครับปานเพชรเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเรื่องของจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอาจจะเป็นรองนะแต่ความใหญ่ไม่มีเป็นรองแน่ไม่เป็นสองรองใครนะครับและก็คู่เอกนำรายการนะครับขอซื้อเรื่องของการเตรียมตัวที่ดีกว่าอย่างทางด้านเจ้าแลมบองสอเทรพัฒน์แล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็คือชอบน่าจะช่างนะครับกับผมแชมเปี้ยนนะครับก็ใครชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกันกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ